อ่าโอเคนะครับ หลังจากที่เราไปวัดค่าต่างๆข้างนอกมาแล้วนะครับ เราจะเอาข้อมูลตัวนั้นนะครับมาคำนวณจากสูตรนี้นะครับ tan ซีตาเท่ากับข้ามส่วนชิดนะครับนะครับ ถ้าเราอยากจะหาข้ามเนี่ยก็คือเราก็ย้ายชิดเข้าไปคูณ tan ซีตานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้ามนะครับ ข้ามนี่มันก็เท่ากับ tan ซีตานะครับ คูณชิดนะครับ แบบนี้นะครับอ่าถ้าเราทราบว่าข้ามนี่มันเท่าไหร่นะครับ เราก็จะทราบความสูงของตึกตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านด้านข้างนะครับอ่าจากข้อมูลที่เราวัดมานะครับ จากข้อมูลที่เราวัดมานะครับ ก็คือ ผมวัด tan วัดมุมซีตาเนี่ยก็คือ tan นะครับ สี่สิบสาม นะครับ ก็คือวัดมุมได้ สี่สิบสาม องศา ก็คือ tan สี่สิบสาม องศา หลังจากนั้นผมก็ใช้วงล้อเนี่ยวัดจุดที่ผมยืนเนี่ยนะครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ คูณ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับอ่าทีเนี้ยเรามาดูตารางว่า tan สี่สิบสามเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ เรามาดูตารางนะครับ เขาบอกว่า ศูนย์ ไอ้ tan สี่สิบสามเนี่ยมันเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามสองห้า นะครับ คูณ ยี่สิบเอ็ด เมตรเนี่ยมันก็เท่ากับ สิบเก้า นะครับ สิบเก้าจุดห้าแปดสาม นะครับ ห้าแปดสาม นะครับ แต่ข้อมูลตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกนะครับ เพราะว่านะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราจะวัดมุมจริงๆเนี่ยนะครับ เราจะเอาตัวเนี้ยนอน เราเราจะวางผ้ากับพื้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ก้มไปส่อง ซึ่งมันจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามุมจริงๆอ่ะคือเราจะวัดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ มุมจริงๆจะวัดอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะครับ คือมุมที่ถูกต้องเนี่ยคือเขาจะให้วัดตรงนี้ก็คือแนบกับพื้นไปเลยนะครับ แนบกับพื้นแบบนี้ไปนะครับนะครับ แต่เราทำไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปส่องอะไรแบบนี้ได้นะครับ เราก็ต้องยืนตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ระยะที่เราวัดจริงๆอ่ะมันก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็วัดความสูงของคนเข้าไปด้วยนะครับวัดความสูงของคนเข้าไปด้วย ผมเป็นคนวัดนะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า บวก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ มันก็จะได้ นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม นะครับ เนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าตึกของเราเนี่ย มันจะสูง อยู่ที่สูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม เมตรนะครับอ่าทีนี้ อันนี้ผมวัดอีกข้อมูลหนึ่งนะครับอีกข้อมูลหนึ่งคือผมก็เดินเข้าไปชิดนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ บอกว่า คือผมวัดมุมได้ tan นะครับ tan ห้าสิบสาม อ่า tan ห้าสิบสี่นะครับ tan ห้าสิบสี่องศานะครับมุมได้สี่ จุดที่ผมยืนแล้ววัดได้ห้าสิบสี่องศาเนี่ยผมวัดจาก จาก ระยะทางจากที่ผมยืนเนี่ยไปหาตึกเนี่ย มันได้สิบสี่เมตรนะครับ คูณสิบสี่เมตร นะครับ อ่าทีนี้เรามาดู tan ห้าสิบสี่เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่าไหร่ นะครับ เราก็ไปเปิดตารางเขาบอกว่า tan ห้าสิบสี่นี่มันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุด สามเจ็ดหกสี่ นะครับคูณ สิบสี่ นะครับมันก็ได้เท่ากับ สิบ แปดจุดห้า แปดหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกความสูงของผมอีกก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับมันก็เท่ากับประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับก็เราจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ย ไม่ว่าเราจะไปยืนอยู่ตรงมุมไหนนะครับมันก็จะได้ค่าประมาณใกล้เคียงกัน นะครับถ้าเราคำนวณถูกนะครับถ้าเราดูตารางแทนถูกนะครับ เราก็จะรู้เราก็สามารถจะคำนวณได้ว่า ตึก ของเราจะสูงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไปที่โรงเรียนนะครับ ก็อาจจะวัดเสาธงนะครับวัดความ สูงของเสาไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้ ให้เรียนได้สนุกเนี่ยเราก็ถามเด็กนักเรียนไปเลยว่า เรารู้ได้ไงนะครับว่าเสาธงโรงเรียนของเราเนี่ย สูงกี่เมตรนะครับ ก็ให้เด็กไปหาวิธีการมานะครับ เด็กเขาก็จะไปวัดอะไรก็แล้วแต่ใช้ดินสอวัดใช้ไม้บรรทัดวัดใช้ดินสอขีดอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะ วัดไม่ได้นะครับให้เขาวัดประมาณหาวิธีวัดให้ได้ประมาณ สามสิบนาทีอะไรแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่าเฮ้ยเราจะ มันมีวิธีการหานะครับโดยการหาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับก็พูดถึงตรีโกณมิตินะครับ ไซน์ cos tan sec cosec cot อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เอา ตรีโกณมิติตรงตรงนี้ครับมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ก็คือวัดความสูงของตึก นะครับโอเคนะครับ อ่าสำหรับการหาความสูงของตึกก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ